กราบสวัสดีค่ะ แนวทางของเราเข้าอีกแล้วค่ะ ถัดจากรทบเข้าล่างเต็มๆวันที่หนึ่งมาต่อติดๆกับลาวพัฒนาวันที่สามขอเสียงคนถูกหวยหน่อยค่ะ เลขเบิ้ลมาแรงจริงๆสำหรับลาวพัฒนาสองอาจารย์ดังให้เก้าเก้าเต็มๆ เหตุเกิดจากคลิปนี้นะคะ เราลงให้ก่อนหวยออกนะ แล้วเดี๋ยวพามาย้อนคลิปให้ดูกันจะๆคลิปนี้เน้นอะไรบ้าง มาดูใบแนวทางของอาจารย์ใบไม้นะคะ โดยชุดเนี้ยมั่นใจมาก จดกันไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะหาว่ามาบอกทีหลัง เพราะรทบก็ให้ล่วงหน้าแบบนี้ไปแล้วสองวัน และถัดมาช่วงคลิปอาจารย์พลอยใสได้ให้อะไรไว้บ้าง มาย้อนดูคลิปกันค่ะ
ขอให้ลูกมีโชคเลขธูปสามตัวด้วยเธอสาธุใครที่เห็นคลิปนี้แล้วกดติดตามกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่ารวยขึ้นมาวันนี้หวยลาวใบขาว
และห้ามพลาด อี พี ถัดไปจะเป็นอาจารย์ท่านไหนบ้าง แนวทางสวยๆแบบไหนกด subscribe ไว้นะคะ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ